สวัสดีครับผมช่างบิ๊ก บุรีรัมย์วันนี้จะมาส่งงานจูนกล่องรถ MSX 4 วาล์วนะครับ รถ MSX 4 วาล์ว ระบบหัวฉีดเดิมนะครับ ลูกค้าเน้นใช้งานเดินทางไกล จูนสตาร์ทง่ายครับผมไม่ต้องบิดคันเร่งครับ จูนแบบมืออาชีพ ครับ มาฟังเสียงครับลูกค้าต้องการให้รถเดินหอบนะครับ เป็นสไตล์กำลังฮิตตอนนี้และขอแบ็คไฟด้วย ครับ เดินเบานิ่งครับ ครับผมติดตั้งเป็นกล่องสแตน Api นะครับผมเวอร์ชั่น 9.0 สามารถปรับจูนหมุนตูดได้ครับ ปรับคอมก็ได้นะครับผม ครับคงจะมีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ